สบายอยู่พญาเต่างอย เทียนแล้วก็นำธูปเทียนไปจุดซะก่อนเด้อ นะครับแล้วค่อยขอพร
คือกรมโยธาธิการและผังเมืองกำลังก่อสร้าง เขื่อนกันตลิ่งพัง แซง แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับถามว่าอยู่ตรงไหนสักยี่สิบเมตรท่านก็จะเห็นเจ้าแม่ตะเคียน นะครับเจ้าแม่ตะเคียนทองนมัสการพระธาตุเต่านักทีตอนนี้ปัจจัยเราเกือบจะพร้อมนะครับท่านครับยังสารปู่ตาแล้วก็
เวลาเจอเราจะได้จับสปายมือได้
สถานเรือนชาติบ้านช่องทุกดังครูบาอาจารย์อธิษฐานพญาเต่างอยนี้เข้าบ้านใดบ้านนั้นใช่จะมีความโชคในสวัสดิ์เกไม่หังพุทธังปุยเอมินาสังสิโม
ต้องการบูชาวัตถุมงคล
รางวัลครับ
ร้านนะครับ เป็นรูปแบบการก่อสร้าง
มันกินไวน์ขวดละ
ไม่ได้ขายเอง
เลยครับตามสบายเลยครับ
สี่ห้าแล้วเลขดังอยู่นี่
ตามมานี่เร็ว
พี่ถ่ายแม่ค้าออกเลยไม่ได้ขายเอง
เลยครับตามสบายเลยครับ
สี่ห้าแล้วเลขดังอยู่นี่
ตามมานี่เร็ว
พี่ถ่ายแม่ค้าออกเลย
ได้ไปสักการะบูชาเช่นเดียวกัน นั่นก็คือศาลปู่ตา นาครับตรงข้ามตรงหน้าพญาเต่างอยแห่งนี้ไป
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดังมาแรงก็มีห้าเจ็ดเจ็ดห้าค่ะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าพญาเต่างอยก็สองห้าสามห้า
อืม
หลายตัวหนึ่งแปดก็ดังค่ะ
สองห้า
ดังเยอะ ที่มาแรงมากๆก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้าดังทั่วไทยหมดเลย
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าในส่วนของเต่างอยล่ะครับ
ในส่วนของเต่างอยก็เป็นเลขเซียมซีแต่ก็ดังหลายตัวมาแรงตอนนี้ก็สองห้าค่ะ
สองห้า
ค่ะ
ครับ
เป็นสถานที่ขอหวยเนาะใครเสี่ยงเซียมซีได้เลขอะไรก็จะเป็นเลขขายดีที่นั่นเลขขายดีที่นี่
ครับ
ค่ะแต่ถ้าดังทั่วไทยก็มีห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนี่ย
ที่นี่ก็สองเจ็ด ครับ
มาแรง
ครับ
ค่ะ
ครับ
เบิ้ล
ค่าเลขขายดีที่นี่ค่ะ
ถามเบอร์ไหนมีแต่เลขแปดห้าก็ไม่มีสองเจ็ดก็ไม่มี ไม่ได้ขายเอง
อะไร